เฮ้ยโยซบายดีกูที่กำลาเบิ่งคลิปอันหน่อยนี่นะตอนนี้เขาไปอยู่ในเกมฟรีไฟส์เอาละฮะฮะลงมาจีฟิกนะเมือนี้มีคนลงมานำคนหนึ่งมาสั่นตอนนี้เราต้องเก็บของให้เรียบร้อยปืนยังบูซนเอาไลยตัวเหตุเขาแต่ยิงได้เหมือนี้จีฟิกตรงมองว่าเงียบไปที่ประสั่นเอาละฮะหนงสอง เอาเวิร์ดนํำมาแต่ยิ่งไหนคุณมห้อยอะเท่าไหร่อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยดินเงินฮะดนเงินดินเงินโอ้โหโอโห้รูดว่าพีไดยว่ โอ้โหจะเป็น okay, ตัว oh. ซัดจะขัวปะโอเคถ้าตอนนี้เราไล่เอต้องเขาซัดแบบนี Luci ้ใช่ใช่หมตัดให้บอการเนีตเขาซัดได้เป็นยังไงวเอาฮะยูไซฮะยูไซเอายูหันมือหายยูหันมือหายเอาเอาแล้วโอ้ยๆนะเบอร์ติดต่ออืมเดี๋ยวไปเก็บของเรตอนนี้เก็บยาอุ้ยมามีคนมามีคนมา với các với sơ yêu sai yêu sai bên ngoài đó nông chai yêu sai nông chai hê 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 ตอนนี้เฮ้ยมันยืิงธงทางข่าวะมันยืิงธงข้าอยู่ยังหันฮะยู่ยังหันฮะเขาหลอกซ้ำซี้ป่ะอ้าวอาเอาเอาไมาอีกโบเห็นโบเห็นโบเห็นจะแตกไปดิโบเห็นจะแตกไปดิเอาเออเออใจเย็นไว้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันอยู่ยไรวยุยใช่กูโบเห็นวะเมื่อกี้นี่ตัวมอก็ถือยิงได้ป่ะสั้น Tựa quá em có thân thiện chưa? Tựa xe quá Ốc mà, ổc mà. Ổc mà. Ổc mà. อีบูเห็นวะโอเคตอนนี้คนเดือแคนเท่านั้นเองเอาเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวกินสองไปดีสอเม็ดโอเคฮะมีเอ็กอมแนะเปลี่ยนเอโอ้โหตอนนี้คนเดือเจคนเท่ากัลังขาไปสเองเนาะปั่นยาวจะข้าเว,ว้ยเว้ยจะถ้าฝ่ามาอะไรจะถ้าามาอะไรเว้ย Chà bà kiki cơ kì, kiki kỳ lực nhìn tiếng quá Hơi, phân phân ngạo quá xe ao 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 chết bà chết bà Chết bà chết à. hey, bà ừ ui ê đi cần mình quan đi qua khi à bự cái bụi mình sẽ mà bớt toàn này và sẽ kín thì ba bốn mấy nhá hả ao ơi bật tẹt mà tẹt โอ้แลนมาแต่ไกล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 จังไรฮะเขาซาเตอแบบนี้อยู่ไซยู่ไซยู่ไซฮะยิ่งบุตรเฮ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วอ้าวเฮ้ยมาจำคีดจดใจเล้วะอื ซื้อเข้ามาจำขีดตัวมันบโใช่มันบโใช่เลยมันบโใช่เลยมันบโใช่เลยตอนนี้วงก,กำลังบีบมาตอนนี้เรือสีคนเท่านั้นเร,ร,รือสีคนเท่านั้นอัพกอลีกว่าเว้ยกอลสีแดก ตอนนี้เฮาต้องไปอยู่บงเนาะบงย่นถึงถึงว่ะเดี๋ยวเฮาไปอยู่บงก็จะข้าวเดี๋ยวแตกย่านแตกย่านแตกมีแต,กแต่ฝ่ามีคนเลยบวว้กันเลย Mì phái yu hoa, mi phái yu hoa. ha, xanh, yu xanh, yêu, yêu. Omae wa mô sin de yêu. Ngon yu, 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 มีคนอยู่ทางดุมขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาเก่งขึ้นมาเพราะว่ากูกับววกก้องคือกันมันบกขึ้นมาวะเหตุจังได้ดีโดวต้องไหมเด้เออ จะยืนไว้จะยืนไว้จะยืนเฮ้ยจะมาเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ก่อนแนวแบบนี้อย่านะอย่านะอย่านะยะเออเหลี่ยบลอยเลยโอ้โหเดือนนี้เตียมกูก็เลยที่หนึ่งแล้วมาวคัดคว้างกูเห็ดยังโอ้โหโคตรสั่งเลยเว้ยก็ให้กันเลยที่หนึ่งแน่เห็นแต่บ้ากันดิโอ้ จือเมียน,นจื้อซื้อเมียนเจอกันเที่ยงน,นาเจอกันโอเคเราก็จะเลืฝาก็ไล้ก็เสรนะพื่อกยต่อไปนะโอเคบาบรรยบาย